หันหลังมาทำตาลุกวาว แมงมุมลายตัวนั้นฉันเห็นมันสมจะเหลือทน วันหนึ่งมันเปียกฝนไหลหล่นจากบนหลังคา
วันนี้พี่กันเรียนกับคุณครูปุ๋ยเพลงแมลงมุม
พระอาทิตย์ส่องแสงฝนแห้งแดดไปลับตา
อ่ะทำแบบคุณครูสิลูก
มันรีบไต่ขึ้นฟ้าหันหลังมาทำตาลุกวาววาววา
อ่ะทำตาลูกวาวยังไงครับแมลงมุมทำตาลูกวาวไงครับ
ว เอาละค่ะ เด็กๆคะ
วันนี้พี่กันเขาเรียนกับคุณครูปุ๋ย
เด็กๆปลายทางและเด็กๆในห้องเรียนคงมาครบแล้ว
อยากกินอีกอะแอปเปิ้ล
ฝรั่งลูกแอปเปิ้ล
พร้อมที่จะทำกิจกรรมต่อไปแล้วใช่ไหมคะ
เหมือนเหมือนผีเลยอะ
อ่า กิจกรรมต่อไปที่เด็กๆจะได้ทำนะคะคือกิจกรรมเสริมประสบการณ์
ฝรั่งเหมือนผีเลยอะ
วันนี้ค่ะเด็กๆ
สึกเกิน
วัน
คะ
ประสบ
นี้เรียนด้วยกินด้วยนอนด้วยเนี่ยเพื่อนๆดูดิ
เด็กๆจะได้เรียนรู้ เกี่ยวกับวิธีการเก็บรักษาของเล่นของตัว
ดูพี่กันกันเดี๋ย <laughs> มีความสุขน่าดู
ขางขางขาง
อ่าถามก่อนเลย
<laughs>
ผสมเพ
ในสัปดาห์นี้เรายังเรียนรู้ในหน่วยอะไรนะลูก
มีความสุขเนี่ยดูที่เนี่ยนอนกินฝรั่งเดี๋ยวติดคอครับลูก
ของเล่นของใช
ทำดีๆครับ
้เด็กๆพูดตามค่ะ
เดี๋ยวเพื่อนๆเพื่อนๆว่าเอา
ของเล่นของใช
ต้องลุกกินอย่านอน้กิน
เพื่อนๆปลายทางบอกได้ไหมเอ่ยว่าในหน่วยนี้เรายังเรียนรู้หน่วยอะไรอยู่นะคะเราเรียนรู้หน่วยของเล่นของใช้อยู่นะคะเด็กๆอ่าอย่างที่คุณครูปุ๋ยได้บอกไป
ไม่เอาอย่าเล่นอย่างนี้ เนี่ยออกคลิปอยู่อายเขา ไม่เรียบร้อยเลยครับผม ถ้าทำอย่างนี้เพื่อนๆไม่อยากดู
ว่าวันนี้เราจะเรียนรู้นะคะ ในเรื่องของการเก็บรักษาของเล่น
เห็นไหมวันนี้คุณครูจะสอนเรียนรู้เรื่องการเก็บรักษาเห็นไหมครับ
นะคะ อ่า เรามาดูกันดีกว่าค่ะวันนี้ก็เช่นเดียวกัน
ครูปุ๋ยสอนเนี่ย ดูสิคุณครูมีคุณครูมีอะไรอ่ะ
อุ๊ย คุณครูปุ๋ยค่ะ มี
โอ้โห
นิทานเรื่องหนึ่งมาเล่าให้เด็กๆฟัง
คุณครูปุ๋ยมีตัวอะไรดูสิ
หมา
เด็กๆลองทายซิว่าวันนี้คุณครูปุ๋ย
เต่า
เห็นไหม
มีนิทานเรื่องอะไร อ่าสิ่งที่เด็กๆเห็นอยู่ตรงหน้านี้นะคะ
ลูกอม
เป็นตุ๊กตานะคะ
ตุ๊กตาของครูปุ๋ยเห็นไหมลูก
ที่คุณครูนำมาประกอบการเล่านิทาน
จะเอาได้ไหม
เออเอามาให้หมดเดี๋ยวติดคอ
อ่า ไหนใครอยากฟังนิทานบ้างเอ่ย
เอาได้ไหม
เด็กๆปลายทางอยากฟังนิทานไหมคะ
เอามายาค่ะ
อ่า วันนี้คุณครูปุ๋ยนะคะมีนิทานเรื่อง
อย่าอมเข้าไปหมดเดี๋ยวติดคอแล้วช่วยไม่ได้ ไม่เอา ประเดี๋ยวน้องการเดี๋ยวติดคอลูก
ลูกเต่ากับเจ้าหมามาเล่าให้เด็กๆฟัง
ถ้าน้องกันดื้อยายไม่รักนะยายออกคลิปไปเนี่ยอาย
นะคะ
การไข่
เด็กๆอยากฟังหรือยัง
เพื่อนๆนะเนี่ย
การไข่ออก
เอ่ย
ฮะพี่กันรักยายไหมครับ
อยากฟังหรือยังคะ
รัก
รักเท่าไหนครับ
เด็กๆปลายทางนะคะอยากฟังหรือยัง
แต่การไม่รัก
รักเท่าไหนครับอ่า
เอ่ย
แต่ก็
บอกเพื่อนๆสิพี่กันรักยายเท่า
อ่
แต่การ
ไหน
า
ไม่ล้างเยอะแต่การ
อะ
นิทานเรื่องนี้มีชื่อว่า
ล้างนิดเดียว
เหรอแล้วรักรักยายเท่าไหนอะ
ลูกเต่ากับเจ้าหมา อ่า
รักยายเท่าไหนครับ
นานมาแล้วค่ะ ยังมีลูกเต่าอ่า
อืม
มีคุณเต่าอยู่นะคะ ตัวหนึ่ง สวัสดีจ้าเด็กๆ สวัสดีจ้า เด็กๆปลายทางด้วยนะ สวัสดีครับ ผมชื่อคุณเต่า
เห็นไหม คุณครูสอนอะไรนะ
อ่า
เก้า
เต่า
นอนเรียนเลยครับเพื่อนๆดูดิ
เต่าเต่า เต่ามันมีสี่ขา สี่ตีนเดินมา
คุณครูปุ๋ยสอนอะไรพี่กันนะ
มันทำหัวผุบผุบโผโผมันทำหัวผุบผุบโผโผ
คุณครูสอนอะไรนะ
ผมชื่ ชื่อเต่าครับ วันนี้
เห็นไหมคุณครูสอนครูเต่า
ผมมาเป็นเพื่อนกับเด็กๆ และผมก็มีเพื่อนของผมมาด้วย อ่า เพื่อนของผมชื่อว่า สวัสดีครับ สวัสดีครับ
นอนเรียนเลยครับเพื่อนๆดูพี่กันเดี๋ยว <laughs>
ผม
พัฒนาการของพี่กันนี่คือนอนเรียนหนังสือ
นั่นเอง
กินไปด้วยนอนไปด้วยเนี่ยดูที่เก่งไหมเนี่ยเพื่อนๆดูสิเนี่ย
คุณเต่า กับเจ้าตูบ
พี่กันจะกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้พี่กันพี่กันบอกว่าถ้ารักพี่กันก็ต้องทำยังไงนะ
เป็นเพื่อนกัน สองคนนี้ อาศัยอยู่ในบ้านหลังเดียวกัน
นอนอย่างสบายดูสิ เด็กขี้เกียจเรียนหนังสือนะเนี่ยคุณครูปุ๋ยสอนอยู่หันก้นเลย
และในทุกๆวัน
หันก้นให้คุณครูดูสิเนี่ย
ก่อนจะนอน
<laughs> น่ารักไหมเนี่ยดูสิเนี่ย
คุณเต่า เจ้าตูบ
เด็กอะไร ดูสิเนี่ย
ก็ต่าง
วันนี้เสีย
ชวนกัน
เอาบอกเพื่อนๆหน่อยดิให้ทำไง
มาเล่นของเล่น
รักพี่กันให้ทำไง บอกเพื่อนๆดิ
และ
อารมณ์ด
สร้อยีข้อมือี
อารมณ์ด น่ารักจังเลยน้องกันกันคนเนี้ย
จากช้างน้อยหน่อยนั่นเอง
<laughs> เพื่อนๆบอกทำไมน่ารักขนาดนี้เนี่ย
เจ้าตูบ
อ่ะ ทำไงเพื่อนๆทำไงให้พี่กันดิ
น้องตูบที่รักของพี่เต่า
บอกเพื่อนๆดิ
ลองนับดูสิว่า สร้อยข้อมือที่เราร่วมกันประดิษฐ์
ถ้ารักพี่กันต้องทำยังไงครับ
และ เอาเก็บไว้เล่นนั้น
ฮะ
มีกี่เส้นนะ
เอาหันมาสิเพื่อนๆไม่ได้ยิน
เราประดิษฐ์ไว้เล่นเยอะแยะเลย
ทำไงนะทำไงนะ
ฮะ
รักพี่กันทำไงนะ
เรามาลองนับกันดีกว่า
อ่ะเร็วๆเพื่อนๆจะให้บายบายแล้วอ่ะ
ว่าของของเรา ของเล่นของเรา
ถ้ารักพี่กันต้องทำไงนะ
มีกี่ชิ้น
อ่ะ
อ่า
เร็วจะได้เล่นของเล่นแล้วเร็วคุณครูสอนเล่นของเล่นแล้ว
ช่วยคุณครูปุ๋ยนับด้วยนะ
อ่ะรักพี่กันทำไงครับ
กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดท้าย่
หนึ ง
ขอบคุณครับ
ให้น้องกันนะคะ
เด็กๆช่วยนับด้วยค่ะ
ขอบคุณครับ
หนึ
ครับ
บ๊ายบ่าย
ง
ส่งจูบด้วยครับ ส่งจูบด้วยครับ
สอง
อ่าดูคุณครูแล้วเพลินๆแล้ว